เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม มัมมี่สุดหล่อเท่ เกมมิ่ง วันนี้ผมก็มีสคริปต์จะมาแจกให้ทุกคนนะครับผมซึ่งคลิปนี้จะมีทั้งหมด3สคริปต์นะครับผมซึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ผมไม่มีแหล่งของสคริปต์นะครับเอา3 2 1นี่นะครับไปเอาใน Discord เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ คุณเข้าไปเอาแล้วก็ออกมาก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะใช้ดิสนั้นแหละถ้าไม่มีแหล่งเอาสคริปต์ผมก็จะทิ้งไว้ในนั้นให้คนไปโหลดมาใช้ได้นะครับผมก็หน้าตา3สคริปต์จะเป็นอย่างนี้ อันแรกของ Jailbreak อันที่2ของอาร์เซนอล อันที่3อันนี้นะครับ อันที่3อันนี้ นี่3อันนี้นะครับ ผมก็จะสไตล์ผมก็จะเปิดอันนี้ความเร็ว26ปิดเอาไว้ฝั่งนี้นะครับ Alter อันนี้ remove door ที่ผมเปิดอันนี้เพราะว่า ผมต้องใช้อันนี้ตลอดอันนี้มันก็เปิดได้แต่ว่าผม จะใช้แค่แป๊บเดียว teleport คุณสามารถเลือกได้จะไปที่ไหนก็ได้ผมลองแล้วนะครับ ผมรับประกันเลยไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ไปได้หมดเลยครับ ที่ผมไม่อยากทำเพราะมันเสียเวลาต่อมา walk speed ปรับได้นะครับ นี่ แล้วต่อมาก็ car สามารถเลือกให้มันเร็วได้แค่ไหนก็ได้ต่อมา boat speed สามารถเลือก speed ของเรือได้ผมจะปรับเต็ม100แต่ผมมั่นใจเลยว่ามันใช้ได้ทุกอันครับผม Infinite Heli High Drone High สูงเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ Hijack Helicopter Combat อันนี้เลือกได้ Grab Weapon Grab Weapon ปั๊บนี่มาแล้วเห็นปะผมจะใช้ตามอันนี้ผมเดี๋ยวอันที่1ต่อมาก็เป็น Infinite Ammo นี่ครับผม เปิด2อันนี้มันจะโหลดเร็วขึ้นแล้วดูนะ กดตัว T นะครับของ Arsenal เห็นปะโคตรโกง ต่อมา โอ Arsenal ใช้ง่ายใช้ง่ายเลยกดตัว O เพื่อตั้งค่าให้เป็น Eat ให้มันเปิดล็อกหัวทุกคนนะครับแต่โอยกดตัว O อีกทีนึงกดตัว T มันจะล็อกแค่ตำรวจนะ แล้วก็พวก ทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมเราอะนะครับ ต่อมา ESP ผมแนะนำให้เปิดอันนี้ดีกว่านะ Enable Show Name Show Box Show Health Show Distance Show Tracer ผมจะปิด Tracer เพราะมันรกตา โอเค ต่อมา Only Show Enemy มันจะโชว์แค่ตำรวจกับไอ้นี่นะ ผู้ร้ายที่ยังไม่ออกจากคุกทีนี้ผมก็จะสาธิตให้ดูว่ารถมันแรงได้แค่ไหน อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะ ดูนะครับ เห็นไหมเร็วป่ะครับ ผมก็จะปิดไว้แค่นี้พอให้มันไม่ต้องเวอร์ ปิดเสียงก่อนเสียงดังมาก Alter Vehicle เปิดแล้ว Combat เปิดแล้ว Silent Amp อันนี้ผมเคยใช้แล้วแต่ใช้ไม่ได้ครับ ไม่รู้ทำไม ใครใช้ได้ก็บอกนะครับ เปิด 2 อันนี้นะครับ Grab Key Card นี่มันบาร์ไปเอาได้เห็นปะแป๊บเดียว โอเค Infinite Jump อย่าลืมเปิดของ Jailbreak ล็อกหัวรอไว้เลย แค่นี้เองเห็นปะง่ายๆไม่เห็นยากเลย แค่นี้เอง easy เดี๋ยวไปไล่ตำรวจจนกว่าค่าหัวจะถึง 3,000 กันเถอะ เฮ้ย ธนาคารเปิดละไปปล้นธนาคารกันดีกว่า แล้วสิ่งที่ดีสำหรับ remove door แล้วก็เลเซอร์อย่างเงี้ยคือผมทะลุประตูเข้าไปเลยได้ แต่แฮกเนี่ยอย่าใช้ให้มัน เปิดเผยนักนะครับแบบวิ่งเร็วบินอย่างเงี้ยไม่เอานะ ผมโดนมาไม่ต่ำกว่า10รอบแล้วโดนเตะจากห้องเนี้ย ก็ หวั่นอยู่น้อยว่าจะโดนแบน กลัวอยู่ละ แม่งโกงชิบหาย ก่อนดิมองเห่าแล้วมึงเหรอ จมน้ำตายแล้วมองหน้า ตำรวจมาตำรวจมาเอามาเลยมาเลย กูอยากลองลูกโม่รัว อยากมาลองลูกโม่อยู่พอดีเลย เติมกระสุนได้เต็ม รัวๆอย่างนี้มันจะขนาดไหนกันเชียววะ อ๋อหนีไปแล้วเลือดเหลือนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมน่ะเหลืองๆนะครับเลือดมัน ผ่านไปแล้ว แล้วก็ผมจะสอนใช้ง่ายๆถ้าแบบตำรวจดักหน้าธนาคารอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กด no clip อันนี้รอไว้เลยนะ เงินครบเมื่อไหร่ก็เสียงอะไรกระโดดทะลุกำลังคาขึ้นไปเลยนะแม่ง no clip นี้แม่งดีจริง มีตัวหนึ่งมาตรงนี้ว่ะ กดตัวทีตลอดเวลานะครับเพื่อให้ ESP มันติดหัวตลอดติดตลอด ขอดำดินในสัตว์ มาดิ เฮ้ยแม่ง ให้กูยิงหน่อยก็ได้ฮัลโหล ระยะไกลระยะไกล ไม่มีใครแม่นเท่ากูละ ปกติเนี่ยบนพื้นเนี่ยจะมีเลเซอร์ใช่ไหมแต่ผมมันไม่มีนะเพราะผมรีมูฟออกไปแล้วแต่บางที่มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่ามันยังอันนี้เป็นสคริปต์เก่าแล้วไงมันเอาเฉพาะเลเซอร์เก่าๆออกเข้าใจปะ ที่ยังใหม่มันไม่เอาออกหรอก แต่ประตูเนี่ยเอาออกอยู่ เฮ้ยตำรวจนี่นี่ตำรวจนี่ ตำรวจนี่เฮ้ยขอสักตัวเหอะขอร้อง เฮ้ยเฮ้ย It's time อีกแค่ฆ่าตำรวจอีกตัวเดียวก็จบละ แล้วก็ทำภารกิจแล้วเป็นเวล3แล้วมึงจะฟังมึงจ้าขนาดนี้วะเฮีย แค่นี้เห็นปะ ค่าหัว 3,000 ละง่ายๆ ผมก็เวล3แล้วดิผมได้อะไรวะ โอเคครับมันก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปใน Discord ของผมผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไปด้านล่างนะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากเข้าผมก็จะทิ้งลิงก์สคริปต์ตัวนี้ไว้ให้นะนี่ไอตัวนี้มันผมมีแหล่งไอตัวนี้ตัวเดียวโอเคไหม โอเคนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนลากันไปขอสักตัว ขอสักเอาโง่ เดี๋ยวช่วยไม่ต้องห่วงมึงอย่างโง่ดีควาย โอเคแค่นี้แหละ